เดี๋ยวเราจะมาดูว่าไก่นะครับไก่แจ้เนี่ยเขาจะขึ้นไปนอนกิ่งไหนนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็บินขึ้นไปแล้วหนึ่งตัวนะครับขันอยู่นู่นนะ บนหลังคาแล้วตอนนี้ครับเขาจะนอนบนต้นมะกอกนะครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งกำลังบินขึ้นไปตรงนี้สองตัวนี้น่าจะนอนอยู่ข้างล่าง น่าจะนอนอยู่ตรงนี้นะครับนอนอยู่อยู่ที่ราวเหล็กนี้แต่ไอตัวผู้นู่นน่ะขึ้นไปนู่นแล้วครับ แล้วมันก็จะมีพวกที่ขึ้นไปนอนบนต้นไม้ก็มีนะครับ อือ นี่ มันมีตัวหนึ่งเคยไปนอนอยู่ตรงสี่แยกแต่ว่าตกลงมาตาย สงสัยหลับในครับ เอามาดูกันว่ามัน ฟุบโอ้โหนี่นี่นี่พี่น้อง นี่นะเขาก็จะนอนอย่างนี้ของเขานะครับ นี่คือธรรมชาติของ ของไก่แจ้นะครับซึ่งพื้นเพเขาจริงๆเขาเป็นไก่ป่านะ นู่นไปขันอยู่บนต้นไม้นู่นพี่น้องเอ้ยนี่ฝั่งนี้ก็ขึ้นมาบนต้นไม้กันแล้วครับ แล้วก็ให้ดูนะก็ยามเย็นนะครับที่บ้านที่อูนู่นตอนนี้ก็ขึ้นต้นไม้กันเต็มหมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นในป่าในอะไรนี่นี่ ถ้าเราไปหายิงไก่แจ้นี่เราต้องไปกลางคืนนะครับ ถึงจะเจอ โอ้โหดูขันเนี่ย ขันใหญ่เลยอยู่บนยอดไม้นะครับ อันนี้ก็จะมี ตัวผู้ตัวเมียตัวหนึ่งก็นอนอยู่กิ่งฝั่งนู้นนะครับนู่นนู่นนู่น นั่นนะ นู่นตัวหนึ่ง นู่นฮะ นั่นตัวหนึ่งเนี่ยนี่อีก สองตัวครับหรือวันนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ เมื่อก่อนนี้จะนอนเต็มเลย บนต้น อ่าต้นตะขบนะครับอันนี้ก็จะลูกตะขบนี่ เขาไม่กินเลยเมื่อก่อนแรกๆมาใหม่ๆนี่พากันกินดีมากเลยไก่ ตอนนี้ก็พากันขึ้นไปนอนข้างบนกัน นี่ครับ ที่จริงถ้าไม่ขังนะถ้าไม่ขังนี่นอนเยอะกว่านี้อีก นี่ครับตอนนี้ต้องแยก แยกไว้มันเยอะจัดนะครับต้องแยกไว้ แยกไว้ ดูเลย การนอนของไก่ป่านะครับสัญชาตญาณของเขา ต่อให้เราเอามาเลี้ยงเป็นไก่บ้านยังไงเขาก็มี สัญชาตญาณความเป็นไก่ป่าอยู่ดีนะครับนี่ก็นอน นี่ครับ นี่ฮะนอนสูงมากเลยต้นมะกอกครับอันนี้ต้นมะกอก หมดแล้วที่เหลือก็นอนข้างล่างกัน อันนี้ก็ ไก่ไข่ครับ นี่ก็ไก่ไข่ อันนี้เอาหญ้าเข้าไปให้ เพื่อให้เขาได้ไข่ มันกินอยู่บ่ลุง เฮ้ยอย่าขี้ใส่หัวนะเว้ย อย่าขี้ใส่หัวกันนะ นะครับไอตัวนี้ก็หาที่นอนกันนะครับ นู่นอยู่สุดสูงอีกตัวหนึ่งนะครับ นะฮะ ธรรมชาติ อ่าของไก่พวกนี้ เออก็ เคยโดนงูเหลือมรัดนะ รัดแล้วก็ร่วงลงมาจากต้นไม้เหมือนกันงูเหลือมขึ้นไปรัด นะครับ ตายหลายตัวแล้ว ถึงงูเหลือมฟัดไปจักตัวแล้วต้อง ตกลงมาน้ำกันกับงูกับมีดิ อืมเมื่อก่อนเยอะกว่านี้ครับ ไก่เยอะกว่านี้ด้วยเมื่อก่อนเนี่ยทั้งไก่ทั้งเป็ด ฮะ ช่วงนี้มันก็ มันบ่ได้เนาะมันมันแปลนเนาะ จังน้อยของเฮามันก็บ่มีแล้วเพราะว่า ไอ้นี่เด้ ไข่แมคโครมาเคลียร์พื้นที่หมดก็บ่มีแล้ว นะครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม ก็ให้ดู นะครับ อยู่กันแบบบ้านๆถึงเราจะอยู่ในเมืองใหญ่แต่เราก็อยู่กันแบบบ้านๆครับ อยู่กัน แบบพี่น้องครับไม่มีคำว่า อ่าอยู่แบบ เท่าแก่เจ้านายนะครับ เท่าแก่ลูกน้องนะครับมีเฉพาะเวลางานครับ พอเลิกงานแล้วก็ ก็อยู่กันแบบพี่ๆน้องๆนะครับผม มาดูฝั่งนี้มั่งครับ ฝั่งนี้ก็ผู้เฒ่านะครับ ผู้เฒ่าแล้วอยู่กับเมียเรามันนี้เพิ่นนอนรถบ้านครับ โอ้ลูกชายเพิ่นมาหา อย่าอิจฉาแล้วเด้เราได้นอนรถบ้านเด้ด็อกเตอร์ อืม
น่ะมาขอเงินอีก
มาขอเงิน โอ้ยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เฮ็ดงานยังไงมาขอเงินคนบ่เฮ็ดงานนี่
เดือนหลายกว่าพอ
อืม
ยังบ่พอใส่
โอ้ผิงเพิ่นดังไฟผิงครับ อากาศเย็นครับยุ่งเทพกะอากาศเย็นอยู่
เฮ็ดแบบพื้นๆบ้านๆนะ
แต่ว่าบ่ถึงกับร้อนนะครับ ก็เย็นๆพอดี
ขอขอน้ำแม่นะแม่มา
อืมนี่ครับ
แม่แม่บวชข่อยเมา
ด็อกด็อกด็อกเตอร์สูงจาก จากอันนี้แล้วสูงเท่าไหร่
กว่ามั้ง
ร้อยหกสิบกว่ามึงบ่รอดแท้
บ่ติดดอกเขา
นี่
โอ้ยติดนะจ๊ะ
เมาหรอกเขาเมาขี้ยาหรอก
อืมนี่ครับเดี๋ยวสิไปคัดเลือกทหาร สงกรานต์สิมานี่ครับบ่ย่างคักๆด็อกเตอร์มึงพวกคอรอแคแลจังซี่ล่ะติดทหารดีครับ
ซุ่มพ่อมีติดเบิดบ่ติดแต่พ่อผู้เดียว
อืมมึงเซ็ตฮอดลูกฮอดหลานวันนี้ มันสิมาฮอดลูกฮอดหลาน
ตระกูลบ่ติดเบิดทหารเบิด
อืม ขนาดพี่ไอ้
ติดกับบวชที่เก่าหั่นล่ะ
พี่ไอ้ก็ยังติดเนาะพี่ไอ้
แล้วแต่ แล้วเจ้าเลย
นี่ครับ
พ่อบวชแทนให้บ่ได้เด้
ยี่สิบเอ็ดปีบ่ วันนี้คัดเลือกทหารแล้วก็บวชบ่
ติดกับบวชบ่ติดกับบวชคำว่าติดกับบวชเลย
บ่คัดเลือกทหารก็สิบวช อืมโอ้ผู้เฒ่าบ่ได้มาง่ายตัวนี้
ติดกับบวชที่เรา
คือกลับมาเฮ็ดงานก่อนจะกลับไปบวชบ่คือจังได
กลับมาเห็นงานก่อนนะ
ทำเฮ็ดงานก่อนจังสิบวช
อืมบวชใส่เดือนหกบ่ ใส่บุญเดือนหกบ่
สิแม่นซะ
โอ้นี่ครับ
มัน มีผู้สิเฮ็ดด้วยลูกหลานก็สิเฮ็ดอยู่สิซอยอยู่นะ
อืม สิบวช ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ด็อกเตอร์ เว้ายากปากเปียกเสื้อสิเลี้ยงใหญ่ได้สิ อืมพระเยซูสิได้ก่อสร้างผ้าเหลืองเหาะเวินๆพุ่นนะ
ว่าสิเว้าว่า
<laughs>
บ่แม่นบ่ค่อยอำฮอดมื้อสิบวชม่านเพิ่นสิมาประจนซะล่ะก็สิออดต้อนอยู่หั่น
ฮะ ว้าย อืม
ตายเขาบ่ได้บวชแล้ว
ให้ให้บวชว่าซั่นก็สิไปห้องอยู่นั่นนะโบสถ์นั่น
เออ เฮ้ย ผู้สาวอยู่ไสด็อกเตอร์
เออ
บ่มีหรอกเขาข้าหลาวหรอก
อืม
ผู้สาว
นี่ครับด็อกเตอร์บอกผู้สาวมีมีแต่หมู่
บาดนี้บ่ได้แล้วเพราะว่าเขาก็สิเกาะใส่ไปเลี้ยงไว้นำแล้วบาด
เออ อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับบรรยากาศยามแลงกลางใจเมืองหลวงครับ
เดี๋ยวไปหาสายไป
คนบ้านนอกมาอยู่กรุงเทพกับบ้านนอกคือเก่าล่ะครับ
ไปเอาหลอดไฟนะแม่มาเนี่ยเนี่ย
นะ บ๊ายบายครับผม
โทรไปเอาไปใส่
สวัสดีครับ
แม่หาบ่เห็น
ตัวหาแม่เบิ่ง
เอากูแม่โทรมา